แล้วทะเบียนรถลูกมึงคักคักของเสีย
ตัวไหน
ว่าจังไหน
ปอ
ตัวไหนน่ะ
เก้าสี่แล้วแล้ว
เก้าสี่สี่
ว้า
กูบอกแล้วว่าเสีย
เก้าแม่
กูได้ว่าว้า
โอ้
โดนแล้ว
ย โอ้ย
โดน
ว้า เอาเบิกซะทำไมไม่โดน โอ้ย
คือรถแท้
แล้วแล้ว
อยาก
รถไปโค้งมากเลย
โอ้ลึกลึกกว่าครับนะ โอ
โอ้ย้ บ่ขนาดถือตี
อยากได้ดอกบัว
เอาถือเลขที่โดดน้ำเนาะ
โดดถึงได้ที่โดดน้ำเนาะ
โอ้ โอ้แก้บนวะเนี่ย
บนมาตัว
โอ้แอดมินก็อยากได้ดอกบัวพอดีนะเนี่ย
ไปไปจะขอคุณยาย
ขอแถวนี้เนาะ
โอ้
อ้า
เอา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 
น้ำคือเลิกแท้
อืม
นี่ละพ่อพ่อให้ผีอยู่นี่ละโอปอ
เออ
เที่ยวมามุดน้ำเก็บเอาอยู่นี่ละ
อืม
เอ้ยถืออีกเรื่องวัดนาเด้อ
จ้าถั่ว
โอ้ยมันมันเด้อเอาปะนี่ เอาสู้ซีบ่
ปุ่นหน้าปันมูหน้ากันเนาะ
<laughs> โอ้อันนี้คือคนคนที่เขาได้โชคนะครับผมคนที่เขาถูก
มุดหน้าปันมูหน้ากันหน้าเขียวว่างๆนี่
รถมอเตอร์ไซค์ลูกชายนะครับผม
เออเจ๊ตุ้มมามัน
ของ
เออ
สิออกว่ากัน
โอ้ก็เลยซื้อ
เจ๊ตุ้มบอกว่าเลขออกเนี่ยงูตัวนี้ตัวนี้
เลยว่า ฉันออกโดดน้ำเลยว่ากัน
โอ้เจ๊ตุ้มก็เลยได้
โอ้ยนี่ต้องอุดรอีกกันนะ
ฮะเอาอีกบ่
ไม่ยักใจกูแม่สัว
โอ้ยตีลังกาให้ดูดูเจ๊ตุ้ม
โอ้ยตายแล้วเท่าแล้ว
อยากได้ดอกบัว
ตอนไปบอกมัน
เนี่ย กี่รอบบอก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 ว่าจะแก้จะแก้สามรอบใช่ไหม
แม่น
เอาสองรอบแล้ว
เจ้า
อืม อืม
ไปรอบที่สามรอบที่สาม
เออที่สาม
เอา มารอบที่สามเด้อทีนี้เด้อ
บ่แก่ดอก
เออ
บอกแล้วว่าบ่เสียพี่บ้าเนาะ
เก้าสี่สี่เก้าเป็นเหตุไฟบัวเก้าบนโดดน้ำเนาะ
เออ
บนรถหน้าผมแล้ว
โดนทำไม
เออเอามา
โอ้ยสองหมู
เอา บนโดดสามรอบ
น้ำเลิกเสียได้นี่
โอ้ยทำแล้วก็ยัง
นะครับ
ใส่เจ้านั่งยืนเบิ่งดูเลิกบ่
โอ้
ว่ามาจบโล
บ่บ่ บ่อันนั้นบ่หายังบ่ถึงบ่
อุ้ย
หายังบ่ถึงเลิกหลาย
อืม
บ่มึงมายังบ่
ฮะบ่ยังแล้วมันบ่ถึงแหม
อืม
โอ้ย
เอาดีใจกับเจ๊ตุ้มด้วยกับเบิกทรัพย์ด้วยนะครับผมที่ได้โชคเนาะโอ้ยเฮตึมๆเลย
โดดนะ เห็นรถลูกชายมื้อเช้า
ขอต่องวดเนาะ
เห็นนั่น
มื้อเช้าลงอีกอยู่
ทะเบียนรถหลาน
เออเออเออ
ของเสียปัว
เออ
เออ
ของโอปอน่ะ
เมื่อวานไปโอนเหลี่ยมเนาะ
เออ
เปิดนาคีน่ะเห็น
เออ
ทั่วห้องหลานเอ้า สี่เก้าเลขสิว่าตัวนี้ปอหันวะ
เออ
ใส่ไหมนะตุ้มบ่ซะนะ
เออ เจ้าคือหูวันสิออกว่ะ
เว้ย
เออ
พี่มาอยู่กับพี่บ่า
โอ้ยอยู่นี่
เทวดาเพิ่นเลี้ยงไหม
บางหันจับปิงปองเลยตัวใด
เอ้า
เจ้าจับหัน
ก็ได้ ห้าสอง
หาสอง
ก็สี่เก้าละ
บ่ต้องงวดเลยบางหันนี่เจ้าจับหัน
ตั้งงวดนี่
หาสองบ่
ห้าสองแล้ว
ต้องงวดหาสอง
โอ้ต่องวดเลยว่ะเจ๊ตุ้ม
เออ
เออหาสอง
โอ้
เจ๊ตุ้มตัวงวดด้วยน้ำเขาหูพี่น้อง
ถ้าอยู่ผู้ว่าได้โดดวัว
โอ้ได้เล่นน้ำกัน <laughs> คืออันนี้คือการแก้บนนะครับ เอฟ ซี ครับหลังจากที่
เดี๋ยว เอาฝากบอก
โอ้ย
ได้โชคได้ลาภเนาะ
ว่าได้ พอว่าขวาคนที่แถวนี้ก็ได้ว่า
เออ โอ
อันเบิก
ว่าโดดน้ำตายแล้วเด้อจ้าซ้อเนาะ
้เอาดีใจด้วยครับดีใจด้วยนะครับ
มามาเก็บผักบุ้งบางหันก็ได้ไหแตกเนาะเจ๊ตุ้ม
แม่ได้หายแตกโอ้
เออ
ลงมาแหมนบ่ยินเด้โอ้ป่ะ
ยบ่ได้
โอ้ได้ยินได้ยินครับ
โอ้ยขนามเขาหูไป
อืม
เจ๊ตุ้มมาหาสองว่าท่านโตงวด
เดี๋ยวจะตกน้ำ
ห้าสองเรา
เฮ้ยห้าสองว่ะเจ๊
หาสอง
จ้า
อืม
เนี่ยมาบนเพิ่นไว้มาขอเพิ่นไว้ละ
โอ้น้ำเขาหู อันพ่อให้แตกอยู่นี่เนาะ
นี่ซ้อเพิ่นมาพ่อให้แตกเพิ่น
พากันมาเก็บเอาอยู่นี่แหละ บ่หันก็ได้เนาะสองอัน
ครับ
มาบนน้องสาเพิ่นนี่ล่ะว่า
ตะกี้เออ
ถ้ามันโตตรงนี่ สี่เก้านี่โดดน้ำแท้กันดอก เพื่ออะไรสิส้นสาเพราะว่าโดดเป็นงูน้ำ
เฮ้ยได้โดดอีดี
ว้ายกระโดดอีนี่แล้ว
เออ
เออมาเอา <laughs> ดีใจด้วยนะครับ
ว้าย จ้าจ้าจ้า
ต่องวดไว้ก่อนต่องวดไว้ก่อนตัวไหน
ต้องว่าใจหาสองค่ะ
เอาจะลงไปจะไหลลงไปด้วยไหมเนี่ยเอา
ลงมาลงมา
ไม่ไหนหรอกค่ะ
ลง ตัวใดก็เจ๊ตุ้ม
เดี๋ยวลงมาเล่นน้ำก็ค่อยกลับมารวด
ตัวใดก็ หาสอง
หาห้องจ้า
อันยกนิ้วเขาเบิ่งเนี่ยตัวใดหาสอง
ห้าสอง
ตกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นจังไงล่ะบัดนี้
ตกน้ำมันเลิก
เอาอีมาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
มันเลิกไหม
มัน เบิ่งน้ำเขาเต็มอยู่
เออเอา
ห้าสองเด้อ
หาสองเจ๊ตุ้มว่า
อันนี้ห้าอันสอง
เออ
เอาให้จังสิค่อยสิถือก
เออเรามีเส้นเนาะเราหูได้จังได
โอ
โอ้ย
้
ว่าเลขที่ออกท้ายทะเบียนรถเพิ่นว่า
จ้าจนโดนมันสิมัน
อืม
สองงวดมันสิเผยเท่านึง
ว่าแล้วเจ๊ตุ้มหายไปไหนมาเพิ่งเห็นหน้าเห็นตามมาแอบบนตอนไหนนี่
จ้า โอ้ยงานน้ำเผาทานเผายังเด้อค่ะ
โอ
เอา
รับ้จ้างเพิ่น
เรามาอันตัดตัดกิ่งไม้ให้เนาะ
นี่มา ตัดกิ่งไม้ให้ซ้อ
ตัด เออมาเก็บผักบุ้ง
ครับ
มาเจ็บผักบุ้งมื้อน่ะก็ได้ขวาเพิ่น
เออ
มันไม่เห็นนั่นหมายเลขป้ายทะเบียนร้านไส้นะรถมอไซค์เขา
อ่า
เออ
ไปเห็นเอาสี่เก้าว้ายเนาะ
มันมันออกเก้าสี่
มัน
จ้า
โอ
ออกเก้าสี่
้
เออ
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
เจ๊ตุ้มมา
ถือหลายปะ
เว้ย นี่บ่ได้หลายคนนี่ว่าซุ่มมันบอกว่าเจ้าบ่ได้ลงคลิปลงหยัง
เราไปบอกเขาแม่
โอ้เ
ดิ
เรา
จ๊ตุ้มไปบอกเขา
เออเราไป
จ้า
โอ
บอกเขาถือ
ไปบอกเขาเถอะ
้
เออมาแท้ๆเพิ่นว่า
มาแท้ๆงวดนี้ว่าซั่นนะ
ก็
เออ
แต่ว่าบ่ได้ลงหยังนะ
ก็เลยมา
บอกปากก็ซื้อนี่แหม่
เออได้มาเก็บผักบุ้งบาดนี้
โอ้
จ้า
ก็ได้ว่าขันออกสี่เก้าเก้าสี่
มาเก็บผักบุ้งบัดนี้มาบอก
กูสิโดดงามอีเน่าเพิ่นว่า
แต่ ถ้าออกก็เจ็ดก็ นั่นละ แล้วกูจะโดดน้ำอีหยัง
ก็เลยได้โดดจริงๆ
สามรอบ
ไอ้โดดที่นี่
เออ
โอ้ย
แต่ว่าเราจับปิงปองไว้นั่นหาสองบ่
ห้าสอง
เออเจตุ้มว่าหาสอง
โอ้ ต่องวดไว้ก่อนห้าสอง
จ้า จ้าต้องหวดไว้เนี่ยค่ะ
แมน
โอ
อันตะกี้เขาเห็นอันผีอยู่นี่บ่เจตุ้ม
้
แม่น
อยู่สานี่บ่
แม่นแต่เจ้าลงมาเห็นว่าเจ็บผักบุ้งก็ข่อยเบิ่งหนึ่งแต่ก็ยังขอหอยเตียกกัน
เออ
โอ
เออตะกี้เขาเห็น
ข่อย
้
จังไดผี
ข่อยงมน้ำ
เอาเอฟซีตอนนี้เราก็คุยกันในน้ำเนาะเขาแก้บนกันอยู่นะครับ
ก้อนเจ้าข่อยยังบ่พอเนาะ
ห้าสองต่องวดไว้ก่อนนะครับผมห้าสอง
เอางวดหน้าเถือกมาโดดไหม
โอ
โดดไม่
้
เดี๋ยวงวดหน้า
ค่ะ
เอา เอฟ ซีถ้าใครอยาก
สิมา
โดดไก่ก็เก้าค่ะ
ถูกเลขมาโดดน้ำกับเจ๊ตุ้มเด้อ
น้ำเลิกดีเด้อ
เออโดดไก่ก็เก้าค่ะ
อืม เอา
โดดไกลก็เก้า
บนไว้อีกใช่ไหมถ้าห้าสองเข้าอีกจะโดดอีก
ค่ะ โดดอีกโดดไก่ก็เก้าเลย
รอบนี้ตีลังกาไหม
ตีเลยให้รอบเดียวพ่อตีเป็นต้องได้เห็นว่าเป็น
น้ำเลิกนี่เด้อนี่แต่
เออ
แล้วก็สร้างให้มากสั่นเรา
เย็นเนาะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
โอ
สั่นเราตีลัง้กานี่
เพียงข้อ
เอาเอฟซีครับอันนี้คือ
ก็เฮ็ดเป็นอยู่
ยังบ่ทันถึง
ต่องวดไว้ก่อนนะครับผมห้าสองนะครับ
โอ้เลิก ก็
เลิกขนาดยังบ่ทันถึงเลยนี่
สำหรับเจ๊ตุ้มเนาะ
เฮ็ดไม่เด้อ
ครับกับเบิกทรัพย์นะครับผมทะเบียนรถ
เฮ็ดจังได
มันเลิกกว่า
ของลูกชายนะครับ ที่วันนั้นไปโอนรถนะครับเนาะ
มื้อวานมื้อวาน
ครับ เมื่อวานเมื่อวาน
ไปโอนมื้อวานเลยมื้อเช้าก็ลงคลิปให้อยู่บ่อยู่ในไลฟ์สดโอปอก็มี
ครับ อ่าเมื่อเช้าก็ลงอยู่ใน ครับลงในไลฟ์สดนะครับผมเก้าสี่สี่เก้าเนาะทะเบียนรถ
อือเจ๊ เจ๊ตุ้มว่าอย่าลืมสี่เก้าเด้อทะเบียนรถลูกชายก็เลยเอาลงให้โค้งสุดท้ายขีดเส้น้ใต้ไว้พร้อม
โอ
แม่นบ่
เน้นค่อยเน้นแปดเก้าเจ็ดแปดร่องสี่เก้า
ของเจ้า
ครับ
มันออกเก้าสี่
เตี้ย
เน้นสามหางเท่านั้น
อืม
โอ
โอ้ยน้ำเขาหู
้
เอาก็
ว่าเจ้าเฮ็ดได้จังถึงน้ำเข้าหัวตุบ่
ใส่ จาก
ต่องวดไว้ก่อนเนาะต่องวดไว้ก่อนนะครับผมเอาเอฟ
ข่อยโดนสามเสียน้ำเขาตะหลังข่อยวะ
ซี มาลุ้นกันนะครับ รอบหน้าเจ๊ตุ้มบอกว่าจะตีลังกานะครับ
ว่านาได้เขานี่
เออเจ้าหมานโดดน้ำเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้อันช่วงอันนี้ก็ก็สิมีอีกอยู่
เอาเอาบ่มันสิจม้น้ำก้อนได้นี่
โอ เอาเอาเอา
ฮะ
ขอให้มาเด้อเจ๊ตุ้มเด้อไม่ไม่ใช่หายไปอีกนะเพิ่งเจอนี่
จ้า บ่บ่หาย
บ่ เจ้าห้ามหาย
ว่าก็หาอยากหากินเนาะเฮือ
โอ
หายบ่ได้สิ้ให้มา
จ้า
แต่งกิ่งใหม่อยู่
เอ่ ออา
ครับ
จังไดกับพ่อ
จ้าเพิ่นสิจ้างมาเรื่อยๆดอกซ้อเสีย
อืม อืม
เอา
เพิ่น
ขอบคุณเจ๊ตุ้มขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผมต่องวดไว้คือห้าสองเนาะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ครับ ขอบคุณครับผม
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้ำท่วมข้าวไว้
ครับ